ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวาคิม วันเพ็ญนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้จะมาหาแรงโครงถักด้วยโปรแกรม เอส ยู ที Structure นะครับ แบบโครงสร้างหลังคานะครับ ครับ ก็ แรงกระทำนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ นิวตันนะครับ แล้วก็ member ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สี่ เมตรนะครับ member ที่สองก็จะเป็น หก เมตรนะครับ member ที่สามก็จะเป็น สี่ เมตรนะครับ แล้วก็แรง support จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตันนะครับ ก็แรงรองรับแรงเลื่อนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตันเหมือนกันครับ แล้วก็จะมาดูแรงตามแนวแกนนะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นแรงอัดนะครับ สีแดงจะเป็นแรงดึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็ แรงทั้งหมดนะครับ นี้อันที่หนึ่งนะครับ จะเป็นแรงดึงนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหกห้า นะครับ ก็อันที่สองนะครับ แรงดึงจะเป็น ห้าสิบสามจุดห้าเจ็ด นะครับ อันที่สามจะเป็นแรงดึง เจ็ดสิบสี่จุดหกห้า นะครับ ก็อันที่สี่จะเป็นแรงดึง ห้าสิบสองจุดแปดเจ็ด นะครับ อันที่ห้าจะเป็นแรงดึง ห้าสิบสองจุดแปดเจ็ด นะครับ ก็อันที่หกนะครับ อันนี้จะมีแรงอัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดสอง ครับ แล้วก็แรงเฉือนนะครับ ศูนย์จุดยี่ห้า นะครับ แล้วก็โมเมนต์นะครับ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ เจ็ด นะครับ แรงอัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ จุดหกห้า แล้วก็แรงเฉือนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แล้วก็โมเมนต์นะครับ สองจุดสี่เอ็ด นะครับ แปด นะครับ แรงดึงนะครับ เอ้ย แรงอัดนะครับ สี่สิบแปดจุดห้าเก้า นะครับ แล้วก็แรงเฉือนนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดยี่ห้า นะครับ แล้วก็แรงโมเมนต์นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ อันที่เก้านะครับ แรงอัดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ จุดหกห้า แล้วก็แรงเฉือนนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ ก็โมเมนต์นะครับ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับ อันที่สิบนะครับ แรงอัดจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าเก้า นะครับ แล้วก็แรงเฉือนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดยี่ห้า นะครับ อันนี้จะเป็น max moment นะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ อันที่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดสอง นะครับ แรงอัด แล้วก็แรงเฉือนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดยี่ห้า นะครับ แล้วก็โมเมนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ ครับ แรงทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ